โอเคฮะ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยฮะ นี่อยู่ในเกม Pepsiman นะครับผม โอเค โอเคฮะ เป็นเกมดังที่ ชวนคิดถึง ในสมัยเด็กมากๆ ที่ผม ไปบ้านเพื่อนแล้วเพื่อนมันจะต้องเล่นเกมนี้อยู่ตลอด <laughs> โอเคมา เดี๋ยวเราจะมาเล่นให้ดูกัน เกมนี้ก็เก่ามากเลยนะฮะ ออกมาเมื่อปี 1999 มั้ง น่าจะไม่ผิด หรือปีพ.ศ. 2542 นะฮะ ซึ่งตอนนั้นผมอายุเพียงแค่ 2 ขวบเท่านั้น <laughs> แต่พอมาโตมาประมาณ 7-8 ขวบ ไปบ้านเพื่อนก็เห็นเพื่อนยังเล่นอยู่ฮะ ก็เลยดูมาเล่น <laughs> โอเค แล้วนี่จะมาเล่นให้ดู แต่บอกก่อนนะว่า ถ้าผมแพ้ตรงไหนก็ตรงนั้นนะฮะ เพราะผมเล่นไม่เก่งจริง <laughs> เพราะว่าตอนไปบ้านเพื่อนก็ได้แต่ดูฮะ ไม่เคยขอยืมเพื่อนเล่นเลย โอเค เกมสตาร์ท เริ่มเลยนะ ไป
Hey, let's start the game.
Ah, Pepsiman, you got here just at the perfect time. I got a call that a vending machine ahead ran out of Pepsi, and I was just on my way there when I got a flat tire. There are a bunch of people gathered in front of the vending machine. They want Pepsi. And the word is that they're just about to riot. I plan to head over there as soon as I can fix this flat. But it looks like it's going to take some time. Can't you do something, Pepsiman?
เริ่มแล้วฮะมาแล้ว เฮ้ยหลบหลบเอ้ยเอ้ยอาจจะชนคน <laughs> ระวังรถขยะ เอ้ยเอ้ยเกือบแหมต้องกระโดดหลบ พยายามเก็บให้ได้เยอะๆที่สุดนะ กระป๋องเป๊ปซี่ <laughs> เฮ้ย เกือบโดน <laughs> โอเค ถังคุ้มหัว ซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายฮะตรงนี้ ต้องมาด้านให้ดีๆ โอเค เฮ้ยเอ้ยโอ้ย โดนจนได้ กระโดด checkpoint รถขยะอีกแล้ว เฮ้ย เกือบแหม โอ้ย รถขนเฟอร์นิเจอร์ <laughs> เฮ้ยเอ้ยแหมเกือบโดน โอ้ย กระโดดเร็วไปหน่อย โอเค ถึงตู้เป๊ปซี่แล้ว ขอสักกระป๋องแล้วกัน เก็บไปได้ 96 กระป๋องนะฮะ เวลา 1 นาที 34 วินาทีนะฮะ โอเค มา เอ้ย สะดุด โอ้ยโดน นึกว่าจะพ้น ตรงนี้เร่งสปีดกระโดด นี่ สไลด์ เฮ้ย checkpoint แหมสเก็ตบอร์ด เลี้ยวไม่ทัน โอเคเอ้ยได้ไงเนี่ย โอเค เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว นี่อยู่ในเมืองซานฟรานซิสโกแน่เลยกระโดดนี่ กระโดดเอ้าปะโถ เรียบร้อยเลย เวลาจะพอเปล่าวะเนี่ย เอา โอเคเดี๋ยวเราเลี้ยวไปดีกว่า เฮ้ยโดนเกือบโดน เฮ้ยรถถอยมา เร็ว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 20 วิ เลี้ยวเลี้ยว speed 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 ชัย speed ชัยโอเคถึง รอบนี้ได้94นะฮะ รถมาจากไหน ชน กระแทกกระป๋อง โอเคต้องวิ่งหนี กระโดดกระโดดอีก โอ้ยโอ้ย สะดุดสะดุด กระโดด โอ้ย ถ้าโดนทีเดียวแบนเลยนะ โอเค รอด stage 1 stage 1เคลียร์นะฮะ
<laughs> You're doing pretty good.
ที่ผมลองเล่นๆไปแล้วเนี่ยผมไม่เคยเกินด่าน2 เลยนะ
Have a Pepsi. Next stage.
Pepsiman! There's a building on fire just ahead. We need to get there immediately, but look what's happened! According to reports I have heard, they got the fire under control, but there are some people that couldn't escape fast enough and are trapped on the roof. They are extremely exhausted, and it doesn't seem likely that we can get first aid to them in time. Can't you give them something to help revive them, Pepsiman?
Stage 2เริ่มฮะ โอ้ย โดนแล้ว <laughs> เพิ่งจะเริ่มเอง <laughs> โอ้ย เกือบโดน <laughs> เฮ้ย ถัง เฮ้ย เกือบโดน โอ้โห โอ้ย โอเค เฮ้ย หลบรถ checkpoint แล้ว โอเค สไลด์ สไลด์ สไลด์อีก สไลด์ไปเรื่อยอะ สไลด์ สไลด์ แหม ตรงนี้ต้องดูดีๆมีทั้งสไลด์ทั้งกระโดด ตรงนี้สไลด์กระโดดเร่ง speed ว้ากดไม่ทัน ว้าวสะดุด ขี้มด <laughs> โอเคนี่สไลด์ยาวอะ เฮ้ยเฮ้ยหลบ กระโดดฮะสไลด์กระโดด นี่สไลด์ สไลด์กระโดดเร่ง speed ตรงนี้ไม่เอาแล้วกันเดี๋ยวโดนอีก สไลด์กระโดดกระโดดเฮ้ยเกือบร่วง เอาสะดุด เฮ้ยแล้วมาวิ่งเอาตรงนี้ มันไม่ถึงอยู่แล้ว โอ้โห โอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยหลบ หลบหลบอีก กระโดดสไลด์กระโดด เร่ง speed กระโดดกระโดด สไลด์ กระโดด เอามาโถกดผิด กระโดดโอเคอันนี้ยังถึงกระโดด กระโดดไม่ถึง จะรอดเปล่าวะเนี่ย เราก็อุตส่าห์รู้ทันนะว่าต้องกระโดด กระโดดกระโดด เอาทำไมไม่กระโดดวะ โอ้ไม่ โอ้ยเกือบโดน โอ้ โอ้ยโดนอีกแล้ว กระโดดกระโดดเข้าไป กระโดดกระโดดกระโดดอีก โอเค กระโดดรอดแล้ว กระโดดสไลด์เฮ้ยแมคโคร โอเคถึง โอเคพักกินเป๊ปซี่ก่อน เก็บได้95กระป๋องนะฮะ อ้าวตกท่อ มาวิ่งในท่อน้ำ <laughs> เฮ้ย สไลด์ โอ้ทาง กระโดดไม่ทัน <laughs> โอ้ตกไหมโอ้ไม่ตกไม่ตก โอ้ โอเคตรงนี้มันไปไม่ได้ เอ้ยเกือบล่วง <laughs> โอ้โหทาง จะแคบเลยขนาดนั้น <laughs> สไลด์ <laughs> โอ้ไอ้ไม้บังเมื่อกี้มันมีเป๊ปซี่ซ่อนอยู่ด้วย โอ้ยวิ่งเร็ววิ่งเร็ว กระโดดก็สูง โอเค checkpoint โอ้รางรถไฟ <laughs> เฮ้ยเกือบหลบไม่ทันสไลด์เฮ้ย <laughs> จะโดดพ้นไหมเนี่ย โอเคพ้น <laughs> เอา อ้าว <laughs> ชนคนเอ้ยรถไฟมา เรียบร้อยเลย โอ้โห นี่สไลด์ อ๋อ ตกไปเลย <laughs> โอเคเกือบล่วง โอเค ได้แล้ว เอาปะโถ มาหาเราด้วยเว้ย <laughs> โอ้ยโดนแหละโอ้โห นี่ก็ห้ามเหยียบอ่ะเนี่ย อ้าวปะโถ เหลือชีวิตเดียวแล้ว <laughs> ถ้าแพ้คราวนี้คือจบฮะ อ้าว เรียบร้อยแพ้ <laughs> Game over ทันที <laughs> โอเค โอเคฮะ ก็ไว้เท่านี้แหละฮะสำหรับ Pepsiman เป็นยังไงกันบ้างฮะ ใครมีประสบการณ์กับเกมนี้ ก็ลองคอมเมนต์มาบอกได้ฮะ เกมนี้ก็เครื่องนู่นเลยฮะ PlayStation 1 โอ้โห เก่ามาก ใครดูแล้วก็นึกถึงตัวเองสมัยเด็กก็ คอมเมนต์คุยกันได้ฮะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะฮะ ช่องผมก็มี Super Thanks แล้ว ใครอยากสนับสนุนผม สนับสนุนได้ที่ปุ่ม Super Thanks เลยนะฮะ โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก โอเค วันนี้ขอไปก่อน สวัสดีครับ